ระบบของกรรมมีเพราะสัตว์ยึดถ้าสัตว์ปล่อยวางระบบของกรรมก็เป็นระบบของกรรมเพราะระบบของกรรมไม่ใช่ของใคร กรรมไม่ใช่ของใครกรรมเป็นธาตุตามธรรมชาติการหลุดออกจากกรรมเนี่ยเป็นการเดินออกจากวงจรของกรรม ไม่ใช่วนอยู่ในกรรม ถ้าวนอยู่ในกรรมมันไปแก้อะไรเนี่ยไม่ไม่พ้นไม่หมดดังนั้นถ้าไม่รู้จักมรรคมีองค์แปด ไม่มีทางพ้นระบบของกรรมไปได้ เหมือนเงาเลยตามตัวไปตลอดเลยเนี่ย
แบบนี้ใช่เรียกว่าการวางอุเบกขาด้วยไหมคะพระอาจารย์
ถูกต้อง ก่อนจะหลุดเนี่ยต้องวางอุเบกขาก่อน อุเบกขาจะเป็นตัวทำให้โยมเนี่ยวางสุขกับทุกข์ได้ นั้นถ้าโยมไม่อยู่อุเบกขาโยมจะวางสุขกับทุกข์ไม่ได้ แต่อุเบกขาก็ไม่ใช่นิพพาน เมื่อโยมวางอุเบกขาได้แล้วโยมเก่งมาระดับหนึ่งแล้ว ต่อไปโยมต้องเห็นอุเบกขาเกิดดับ อุเบกขาก็ไม่เที่ยงมีความเสื่อมไปสิ้นไปเป็นธรรมดาอันเนี้ยปรินิพพานการไม่ยึดอุเบกขาคือเห็นความเสื่อมของมัน เห็นความจางคลายและความดับ แต่ต้องอยู่กับมันพระอรหันต์ก็ต้องอยู่กับอุเบกขา พระเจ้าเองก็ต้องอยู่กับอุเบกขา แต่ท่านไม่ยึด หลักการมีแค่นั้นนะ